ห้าสี่สามสองก่อนอื่นให้แบบแนะนำชื่อแล้วก็แบบชื่อชุดหน่อยครับชื่อก่อนแล้วก็ชื่อชุด
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ มายาฮาริมา Miss Universe อำนาจเจริญค่ะ วันนี้มาในธีมของดอกไม้ไทยค่ะ ดอกราชพฤกษ์ชื่อชุดว่ารัตนราชพฤกษ์ค่ะ
ครับมาน้องครับ
สวัสดีค่ะ ลูกแก้วกัลยานะคะ Miss Universe สมุทรปราการค่ะวันนี้นะคะมาในชุดเอ่อเชิดหุ่นกระบอกค่ะ
อ่า
แต่ว่าตอนนี้น้องหุ่นกระบอกอยู่หลังเวทีนะคะ
ยกอ๋อเลยไม่ได้มีมาอ่ะลูกแก้วก่อนเลยเป็นไงบ้างครับวันนี้เราได้ขึ้นโชว์ชุดประจำชาติกับชุดในวันนี้ที่เรา
อ่า วันนี้รู้สึกภูมิใจในผลงานตัวเองมากค่ะ
ครับ
เพราะวันนี้เนี่ยใส่เต็ม max มากมากเลยปกติใส่เต็ม max อยู่แล้วนะคะด้วยความที่ชุดนี้น้องค่อนข้างที่จะเราเชิดหุ่นเนี่ยมันบังคับยากแล้วก็หนักด้วยเพราะว่าปักเพชรเยอะมากๆเลยค่ะ
เออ
ใช่ มันบังคับยากเลยรู้สึกว่า วันนี้หนูทำเต็มที่ที่สุดแล้วแล้วรู้สึกว่ามันมันโฟกัสที่หุ่นทำให้ลูกแก้วรู้สึกวันนี้ลูกแก้วไม่ได้ตื่นเต้นเลยเพราะว่าเรามัวแต่โฟกัสที่หุ่นว่าทำยังไงให้เชิดออกมาแล้วให้น้องดูมีชีวิตชีวาจริง
อืม อืม เออ
ๆ ดูเหมือนคนที่กำลังรำจริง ๆ ค่ะ
ให้ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ครับวันนี้กับการ
สิบเต็มสิบไปเลย
อ๋อ สิบสิบเอามาได้ครับลูกยังไง
วันนี้มายาก็ให้ สิบ เต็ม สิบ เหมือนกันค่ะ เพราะว่าวันนี้ mission complete ค่ะชักธงออกมาสะบัดแล้วไม่พันค่ะอำนาจเจริญฝากไปย้อนดูไลฟ์กันด้วยนะคะทุกคน
ครับ อ๋อ ได้ครับเอออันนี้มันโชว์ความวัฒนธรรมหลายคนแบบดูไลฟ์สดก็บอกว่าเออ่โชว์ความเป็นไทยอะไรได้แบบดีมากเลยวันนี้เรารู้สึกไงบ้างครับ
ใช ใช่เลิศทุกคนเลยเลิศจริง ๆ ค่ะ แล้วก็เหมือนกับลูกแก้วเลยที่งานปักหนักมากทุกคนแบบนี่ลายปักของกระโปรงของเสื้อ วันนี้มา black and white นะคะเออเหมือนคู่กันเลย
ตั้งเป้าหรืออะไรกับ Miss Universe สองพันยี่สิบห้าไหมครับ
อ่า
Miss Universe Thailand เราตั้งเป้าไปถึงอะไรมาย่ามาลูก
มายา อ่ะมายารู้สึกอยากจะพยายามให้เข้าให้ได้ถึง top สิบห้าค่ะ ยังไงก็ฝากทุกๆคนฝากเชียร์มายาด้วยนะคะ มายาจะทำให้ถึงที่สุดเลยค่ะ เพราะมายาเป็นน้ำไม่เต็มแก้วสามารถเติมเข้าได้ตลอดเวลาค่ะ
อ่าลูกแก้วลูก
สำหรับลูกแก้วนะคะ หนูอยากให้เข้าลึกที่สุดก็ถึง top สิบห้า เช่นกันค่ะ หรือว่าก็อาจจะเป็นม้ามืดอะเข้า
เอออยากเป็นม้ามืด
top สิบไปเลยแต่ว่าขอเป็นม้ารุ้งดีกว่า ม้ามืดอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่
เออแต่เราก็สร้างไวรัลในการแบบ
ใช่ ตอนนี้กำลังสร้างกระแสอาร์ตที่แบบว่าเด่นๆเลยก็คือเรื่องของชุดว่าย
อันนี้
ใช
น้ำค่ะ ตอนนี้
เออที่ดึงผ้า
่เรื่องของชุดว่ายน้ำ
ที่อันนี้ก็
จะเตะผ้าเตะผ้าโยนผ้า
อ๋อไม่มีวันนี้ไม่มี
เอ้ยวันนี้ไม่มีภาพ
วันนี้ผ้าวันนี้ชุดไทยค่ะ
ก็เดี๋ยวรอติดตาม final ค่ะ
เอออันนี้ก็ถือว่าเป็นไวรัลที่คนแบบว่าโอ้ให้เราทำบ่อยอะไรขึ้นเยอะด้วยเนาะไวรัลอ่าชุดว่ายน้ำ
ใช่ค่ะ ใช่ ก็รอเลยนะคะ วัน prelim เนาะวัน final ก็
ใช่
รอดูเลยว่าจะงัดมุกอะไรออกมาเล่นอีก เพราะว่าตอนนี้หมดมุกแล้วนะคะ เหลือแต่ตีลังกา
<laughs> อย่าเพิ่งลูก
เอออาจจะต้องตีลังกาเลย
เอออ่ะให้ฝากหน่อยแรงชมแรงเชียร์ส่งกำลังใจให้เราทั้งคู่นะครับ
ใช่ค่ะ อืม ยังไงก็อยากจะฝากวัน prelim แล้วก็วันที่ ยี่สิบสาม นี้ final ด้วยนะคะ ทุกคนจะบอกว่าเวทีตระการตามากแบบตาแตกใหญ่สุดๆ
เออ
ทั้งแสงสีเสียงมาครบเลยค่ะ
เนาะ
ยังไงก็ฝากทุกคนมาเชียร์มาย่าแล้วก็ลูกแก้วด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากด้อมมาย่าด้วยเลยละกันด้อมมาย่าสามารถ search เข้าไปในไลน์ได้เลยนะคะว่า
ครับ
คำว่าด้อมตรงตัวค่ะ แล้วก็ต่อด้วย M A Y A ก็จะเป็นด้อมของมาย่าเองค่ะแล้วก็
ลูกแก้วครับ
ฝากลูกแก้วนะคะพ่อพ่อแม่แม่คนไหนพี่นาคนไหนนะคะ ที่เอ็นดูลูกแก้วนะคะ อยากจะเชียร์หนูเนี่ยก็สามารถโหวต Miss Universe สมุทรปราการได้ แล้วก็เข้าด้อมกันเยอะนะคะ บ้านเขียวนะ พิมพ์คำว่าลูกแก้วกั รยาเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกันเยอะๆนะคะ จะได้ติดตามชีวิตลูกแก้วว่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ไหนจ้าโอเค
ค่ะ ฝากสาวสิบเจ็ด
ขอบคุณครับ
สองคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะ
ถ่ายรูปลูกจะถ่ายรูป อ่ะกล้องพี่ก่อนนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
ยังไง
แน่นอนนะคะลูกแก้วลูกค่ะอ่ะได้ชิดๆกันเลยลูกหนึ่งสองสามหนึ่ง
เอาเอาไง
เออ
ไปจับป้ายข้างๆป่ะ
อ่ะกล้องอื่นได้เลยกล้องอื่นได้เลยพี่แดนก่อนกล้องนี้ก่อนโอเคสามสองหนึ่งไป
ยังไงวะยังไงวะ